คันจนทนไม่ไหว เจ็บบริเวณน้องสาวมีตกขาวผิดไปจากเดิม มีกลิ่นคาว อาการเหล่านี้นะคะ หากปล่อยไว้ไม่ดูแลอาจจะลุกลามแล้วก็จนเป็นปัญหาได้ค่ะ ร่างกายของผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ บางคนมีเหงื่อมาก บางคนมีเมือกมาก เหล่านี้คือเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อไรก็ตามที่น้องสาวมันมีความอักเสบ คือมันเจ็บ มันคัน มันเริ่มมีความผิดปกติ ถ้าไม่เข้าใจต้นเหตุและดูแลไม่ถูกวิธีนะคะ อาการจะเป็นเป็นหายหายและเกิดปัญหาร้ายแรงตามมาได้ เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยค่ะ มันมีความเป็นกรดโดยธรรมชาติ มันจะช่วยรักษาความสะอาด ช่วยฆ่าเชื้อโรคตามธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าสมดุลของกรดด่างเสียไป สมดุลของจุลินทรีย์ตัวดีจะเสียไปด้วย แล้วมันจะทำให้เกิดน้องสาวอักเสบได้ค่ะ สังเกตว่าหลังจากการที่เรากินยาปฏิชีวนะหลังการเจ็บป่วยหรือว่าเรามีอาการลำไส้อักเสบสิ่งเกิดขึ้นคือจุลินทรีย์บริเวณจุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยมันจะลดลง จะก่อให้เราเนี่ยติดเชื้อง่ายขึ้นบริเวณจุดซ่อนเร้นทั้งเชื้อยีสต์และก็เชื้ออื่นๆ การที่จุลินทรีย์ในช่องคลอดลดลงก็คือภูมิคุ้มกันลดลงค่ะ พอภูมิคุ้มกันลดลงยีสต์มันจะหลั่งสารที่คล้ายเนยแข็งออกมานะคะเนี่ยคืออาการของการติดเชื้อราแคนดิดาอัลบิแคนค่ะ หากกินอาหารพวกแป้งสาลี เบียร์ น้ำตาล และเนยแข็งจะทำให้เชื้อยีสต์เนี่ยมันเจริญเติบโตมากขึ้น ตกขาวแล้วก็จะยิ่งมากขึ้นด้วย หรือภาวะที่เรามีอาการตั้งครรภ์ ภาวะที่มีเบาหวาน การใช้ยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อและยาสเตียรอยด์เป็นเวลานาน เหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงและติดเชื้อบริเวณจุดซ่อนเร้นค่ะ หากใครที่มีอาการน้องสาวอักเสบอยู่นะคะ วันนี้พรพัฒน์มีเทคนิคดีๆมาฝากกันค่ะ เบื้องต้นก็คือการทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดแค่บริเวณภายนอกไม่สวนล้างเข้าไปภายในนะคะ ถ้าอาการรุนแรงไปปรึกษาเภสัชกรอาจจะต้องใช้ยาเหน็บเป็นระยะเวลาสั้นๆ ในเรื่องของการทำกิจกรรมในระหว่างที่เรามีอาการน้องสาวอักเสบอยู่เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าน้ำอสุจิมันมีฤทธิ์เป็นด่างหลังทำกิจกรรม พี เอช มันจะกลายเป็น เจ็ดจุดห้า ซึ่งมันทำให้ภูมิคุ้มกันในบริเวณน้องสาวของเราเนี่ยมันลดลงทันที ดังนั้นในการทำกิจกรรมแนะนำให้ป้องกันโดยใช้ถุงยางค่ะ นอกจากนี้นะคะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียดเลี่ยงอาหารพวกเบียร์ข้าวสาลี เนยแข็ง ขนมปัง นม ไอศครีม ของหวานต่างๆ เหล่านี้จะทำให้การอักเสบมากขึ้น ส่วนอาหารที่จำเป็นต้องทานเลยนะคะ คือกระเทียมกะหล่ำปีเหล่านี้ช่วยฆ่าเชื้อโรคหอมหัวใหญ่และผักกาดช่วยบรรเทาการอักเสบ ส้มมะเขือเทศเสริมวิตามิน และก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ และวิธีแก้ที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงที่มีอาการเหล่านี้เภสัชภัณฑ์ขอแนะนำ Estella Pro M โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ มีทั้งจุลินทรีย์ตัวดีคือ Bacillus coagulans มีงานวิจัยเลยว่ามันช่วยลดปัญหาน้องสาวอักเสบ แล้วก็ยังมีแมกนีเซียม แอล-เทียนีน และยังมีสารสกัดตังกุยสิทธิบัตรจากเกาหลี ที่ตัวนี้มีการปรับสมดุลฮอร์โมน โดยที่มันไม่กระตุ้นความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมและมะเร็งมดลูก ล่าสุดได้รับรางวัลเหรียญเงินจากงาน Invention Geneva ปี สองพันยี่สิบสอง เพียงวันละ สอง เม็ดก่อนนอนนะคะ สูตรนี้ดีที่สุดสำหรับจัดการอาการแห้งแสบคันตกขาวจนถึงอักเสบของผู้หญิงอย่างแน่นอนค่ะ